นี่ นะ
ให้พี่เติ้ลอ่ะเอาเชือกกับเวลาที่พี่เติ้ลอ่ะ
เออ
ให้พี่เติ้ลลาก
คนบอกหน้าเหมือนกันเลย ได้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  ได้ นางเอกคนต่อไปของบ้านบารมีค่ะ นางเอกคนต่อไปของบ้านบารมีเด้อ วันนี้นางเอกยี่หว่าเรามาล่ารางวัลนะจ๊ะ เอ
อะไรกัน
เออ อยู่เข้ากล้องแล้วอยู่เข้ากล้องแล้วโอ้โหโอ้โห
หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันเลย นี่ค่ะ
หน้ามันกับยูเลย
เออตาแป๋วเลยตาแป๋วเลย
หน้ามันยูเลย โยนหน้ามันยู
เนี่ยค่ะ มัสวินยี่หว่าได้กำเนิดมาแล้ว <laughs> เล่นจนมียี่หว่าจริงแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวรอมัสวินเดี๋ยวรอมัสวิน เดี๋ยวรอมัสวิน เราต้องรอใครมั่งรอดำดงรอมัสวินรอพานุวัฒน์ <laughs> เต็ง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  ค่ะ เออ อยากหลานมากเลย เออ นี่ โอ้ เออวันนี้แฟนคลับเยอะ คนอยากเห็นมานานแล้วรอมัสวิน เต็ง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  เออน่ารักน่ารัก โบกมือเจ๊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  โบกมือเจ๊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  เออเออ อ่าอ่าอ่า อุ้ย เจ๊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  เออ โอ้เนี่ยคนดูนี่คนดูเป็นพันเลย ย่าใหม่บอกป้านุให้รีบๆนะคะ <laughs> เอ เด็กอะไรเรื่องสารที เอ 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 เออดูทำหน้าดิ <laughs> เออเออ ยี่หว่าน้อยมาอีกคนหนึ่งแล้วค่ะได้นางเอกคนหนึ่งแล้ว แน่ แน่ อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว เร็ว สวัสดี ตาแป๋วเลย อยากมีหลานจัง หัวทุยด้วย อ่ะหอมนะหอมนะ หอมหอม นางเอก
ดังไหมอ่ะ จุ๊บเม่งหน่อยแล้วจุ๊บเม่งหน่อยแล้ว
อ่ะจุ๊บเม่งหน่อย
จุ๊บเม่งกับมัน โอ้โห
นี่ โอ้โหคิวสุดยอดอะ